เกิดเป็นหมาอย่าเห่าเงากันเอง หมานักเลงเซ็งเห่าเข้าโดดกัด จึงไม่ขลาดหวาดระแวงแรงกัดฟัด เพราะเคยซัดกัดตัวอื่น ฟื้นตื่นเงา อันความดีมีไว้ให้ปฏิบัติ เพื่อขจัดปัดเป่าเศร้าระทม ส่วนความชั่วตัวไม่ดีมินิยม อย่าหลงงมชมว่าเด่นเป็นอบาย การไม่ทำกรรมบาปหาบแต่สุข จะนั่งลุกทุกยืนเดินเพลินอุรา ถ้าหากทำกรรมชั่วตัวปัญหา จะโศกาพาให้ทุกข์ลุกคร่ำครวญ คนรุ่นเก่าเขาใช้งอบครอบบนหัว ป้องกันตัวกลัวแดดฝนทนทำนา คนรุ่นใหม่ไงชอบหอบตำรา นอกนำมาหากินหมิ่นตัวเอย ทำด้วยใจให้ดีกว่าค่าน้ำเงิน คนหมางเมินเชิญไส้แฟบแอบแฮปปี้ สร้างประโยชน์โลกร่มเย็นเป็นความดี ไม่ต้องมีสีน้ำเงินเดินงานเอย อยากได้หน้าค่าตาพาตัวอด ต้องกำสดอดยาไส้ไม่มีของ ทำเมตตาหาว่ามีหนี้ก่ายกอง แท้ทั้งผองน้องแมวอดปดว่ามี อันว่าเพศเศษมนุษย์สุดระอา นั้นชอบด่าหากินหมิ่นคำพุทธ ด่าคนนี้ติคนนั้นปั่นอุตลุด ไม่มีหยุดสุดเคืองตาด่าว่าเอ่ย เมื่อล้มป่วยช่วยด้วยกล้วยข้าวสุก พอคลายทุกข์ลุกเดินเหินไปมา ภาวนาฆ่ามารด้านตัณหา นั่งหลับตามานิมิตปิดทวาร อย่าบากหน้าหาเล่นเช่นพนัน ยกย่องกันขันต่อส่อฉิบหาย ทั้งทรัพย์สินถิ่นที่อยู่หมู่สหาย ล้มละลายตายทั้งเป็นเช่นหมดตัว รู้แล้วฝืนขืนทำกรรมติดจรวด อย่าโอ้อวดสวดโคเมนเล่นมุสา เที่ยวพูดจาหาโจทก์โทษอาญา พอโดนมาว่าลืมไปอภัยผม หากช่วยคนตนนั้นอันหวังผล จากผู้คนตนช่วยอวยประโยชน์ จะเกิดทุกข์ยุคเข็ญเป็นสังโยชน์ จักเป็นโทษโปรดระวังยั้งก่อนเอ่ย สมัยนี้มิต้องอ้างสร้างบารมี คอยย่ำยีตีจินหมิ่นว่าเขา ฉวยโอกาสมาดร้ายใช้โม้เอา จนตัวเราเข้าคุกทุกข์เพราะโลก ความสุขใจใครมีดีเป็นต่อ กลับกันหนอพอใจตกนรกกินหัว มัวแต่พึ่งดึงบุญหนุนเข้าตัว จนเมามัวมั่วเศษบุญหมุนกำไร เมื่อกำหนดลดจิตฤทธิ์ลุ่มหลง ให้ดิ่งลงทรงปัญญาสัมมาเจ้า อย่าได้เชื่อเมื่อเห็นเป็นเพียงเมา น้อมจิตเข้าเฝ้าพระศรีมีสุขเอ่ย ผู้ปล่อยวางทางเดินเชิญเปรียบเทียบ ผู้ได้เปรียบเทียบเท่าเอาไม่คืน ผู้เสียเปรียบเทียบเท่าเขาข่มขืน ผู้รู้ตื่นยื่นให้ใจปล่อยวาง ผู้รู้ธรรมคำพูดสูตรพระไตร แต่มิได้ปฏิบัติตัดกิเลส รู้แค่เศษเลสไนให้สังเกต เป็นต้นเหตุเศษกรรมทำผยอง คนปล่อยวางทางมีสองต้องเปรียบเทียบ ผู้ได้เปรียบเทียบเท่าเอาไม่คืน จึงได้ปล่อยพลอยวางอย่างขมขื่น จำใจฝืนกลืนกล้ำจำปล่อยวาง โรคงูสวัดรัดกายให้ผุพอง ขึ้นเป็นหนองท่องคาถาว่าสามหน เป่าดับพิษฤทธิ์ไฟให้หายลน อย่ากังวลพ้นโรคภัยไปหาหมอ ถ้าคิดบวกพวกได้ให้เราลบ ก็คงจบคบไปได้แต่เสีย ถ้าคิดลบงดใช้จ่ายค่าเหล้าเบียร์ ไม่ต้องเสียเบี้ยให้ใครใจสุขเอ่ย ลูกมะเฟืองเอียงเหลี่ยมเชื่อมเปรี้ยวหวาน เอาไว้ทานงานจ้างแรงแข่งหาเสียง ร้องหรือพูดดูดมวลชนจนล้นเมือง ขอแค่เพียงเสียงพูดชัวร์หัวมะเฟือง พ่อแม่สอนตอนแก่แกเห็นแล้ว คงไม่แคล้วแอ่วจู้จี้ที่ขี้บ่น ท่านว่ากล่าวเช้าและเย็นเป็นมงคล เกิดกุศลผลเลิศประเสริฐเอย เมื่อรถไฟใช้รางทางเส้นคู่ เหมือนกับผู้อยู่ครองเรือนเปลี่ยนลูกไม้ คิดถูกทำคำพูดดูดดึงใจ มักสดใสไปด้วยกันฉันเพื่อนเอย บุญอันโจรปล้นไปไหนไม่ได้ ต่อให้ใช้ไม้แข็งแรงออกขู่ จับกระชากลากถูถูยังอยู่ ไม่เชื่อดูอยู่ภายในใจอิ่มบุญ หมาที่เห่าเฝ้าบ้านมารเกลียดปาก เพราะมันยากอยากขโมยโดยหมาเห็น มันจึงโอดโคตรซวยห่วยกรรมเวร เช้าลำเค็ญเย็นค่ำมืดฝืดเคืองเอย อันอารมณ์บ่มหึงถึงอาจตาย หากหญิงชายใครมีตีปี้ปน ลมพายุรุนแรงแฝงหลบพ้น ลมปากคนพ้นยากมากหมุนวน เป็นผู้ดีมีดีที่ความพร้อม จิตนอบน้อมย่อมเมตตาพาสุขี ใครเขาว่าด่ามาหายินดี เพราะท่านมีดีหลักธรรมค้ำใจเอย ตุ๊กตามาขนคนนั่งหน้า คอยแต่ท่าพาจนขนออกใช้ ทั้งเป็นผู้ลู่ธรรมช้ำชอกใจ โปรดอย่าได้ใกล้ชิดคิดระวัง บุญมากมายหลายบุญคุณก็เห็น บุญเช้าเพลเป็นประจำค่ำจดเย็น บุญแรมรอนนอนบ้านเช่าเข้าโฮเต็ล บุญแสนเข็ญเช่นฝึกหัดตัดใจเอย อย่าพูดเพิ่ม เดิมนินทาว่าผู้อื่น ทั้งวันคืนตื่นจากหลับกลับยังฉุน ที่ตัวมีขี้อิจฉามาเป็นทุน ด่าสถุนขุ่นเคืองเรื่องผู้อื่น ทำใจกว้าง กวางม้าลาแกะหมด ถูกกำหนด กดค่าราคาขาย หลงรมคนกลเล่ห์เพทุบาย จนเสียหายหลายเท่าเขลาใจง่าย อันความดีมีอยู่ตู้หนังสือ ผู้จะถือคือประพฤติฝึกกายใจ ให้ละโทษ โกรธหลงปลงเชื้อไฟ ไม่ให้ไป ไม่ใคร ให้เป็นกรรม ลูกมะกรูดปูดเบี้ยวเปรี้ยวกลิ่นหอม เอาใส่จ่อมอ่อมปลาทาจมูก ดมชื่นใจ คลายเส้นเอ็นกระดูก บอกให้ลูกปลูกไว้ใช้ครัวเรือน ทำแต่ดีผีรัก จักสุขี หมดราคีปีสังดังเย็นหู เรียกพี่น้องพ้องไทยให้มาดู น่าเชิดชูหมู่เพื่อนไทยใจสุขเอย แผ่นดินแยกแตกลึกนึกให้เห็น ไม่จำเป็นเล่นฉายไฟ ให้ตาฟก เพียงแต่ยก ชกลมข่มหัวอก ไม่ต้องตกหมกไหม้ ในอบาย